กันเลยงวดงวดต้องทำโตปะทะ
เอาครัวไม่ที่เบิ่งคันเอาบ่พอครัวเองก็ได้นะบ่
กินมักละลาย อ่านประมาณ เอาขวาอันนี้
ครัวก็ครัว
เอาขวามาเมื่อคืนมากวาดกินก็กุ๊กขวด
บอกว่าตลาดบ่ได้มาเข้าจังแหละ
เออเออ ไปซื้อโต๊ะมาใส่ไข่ แน่
ได้ล่ะได้บ่ล่ะ
อย่างที่ถือ
แน่บ่ได้จ้ะ
จะถือจะได้
ต้องเอาโคม
เท่าไหร่วะสามพันสี่พัน
โฟกัสป่าเพื่อนกำลังเห็นยังโฟกัสแต่ละทุกคนกำลังบอกแกล้งทุกคนเทนอาหาร
ตายจะออกเพื่อนเชียวคน
ซูมลงซูมลงที่แหละ เออ เริ่มเป็นแล้ว
เอาปีงเสนี้ดิ
เอ้า
เราจะมาบอกปีนก
ฮะ
ถ้าว่าย่ำนี่เขามักกินอันนี้
บ่แม่นบ่แม่นบ่ถึงเอา
จะได้ยิน
เอาแต่จังน้อยอันนั้นเขาจะมาให้ตังหา
ใช่เอาผม
ต้องสองสี่สิบโล ชุดผู้เจ้านักก็ต้มประกอบกับสิคนไปอ่ะ
คนคนรวมพวกตู้
ไปบ่ได้คนนักขอ ขอมาสิ เขาจะไม่กี่หูตำบลให้ซื้อผู้เสียเงิน
ร้อยสี่งานดองเด้อ
เขาจะฟ้องกูได้ปะล่ะ โอ้นี่เรา ตัวนี้ซองน้ำแข็ง
ว้ายหน้าดำ
นี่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 
แห้งก็ลูก
แหกอีสังว้ายคือเรียกว่าแหกอกกันซะดอกบ่ได้ได้
ละเพื่อนนี่หันหนึ่งไปก่อน
เออเอาแหละกินก่อนเดี๋ยวคอยเฮ็ดไอ้นั่น
อันนี้นี่มันบ่กินเอียนอันนี่มันบ่กินแม่บ้านี่บ่กินมาคะ เบิด มา
ยังนิ่งยังนิ่งจะโยกเข้าแล้วติล่ะ
อุ้ยเอามาเฮ้ยสวยมัน
เออกลัวก่อนออกก่อน
ใช่น้ำปลาแดง
ได้มันบ่นัว
เอาเขาเลยมามา
มามาขึ้นมาพี่
เอาลูกลาน
ยาย
ใช้อยู่แล้วมันจะแก่ครับ
นี่ นี่ เออจัดมันจะสีของว่ามันว่าสิมานำกันคันบ่หมดอ่ะเออจัดมาไอ้สิอืม บิวเอ้ยมากินข้าวลูกบิว กินกินกิน กิน ขึ้นใช่ นางเอ้ยพร้อมมึงเลย
สันเขาเด้อ เออแห้งๆเราจะมีคนกิน
กินเราได้ข่อยข้าวกิน ข้าวเฮ็ดใหม่ก็ ใช่ละอ้าวดิ พอเจ้าละเอ้ยเอ้ยพ่อจะมากินข้าว
เบิ่งเบิ่งถ่ายคลิปไล่ถอเอามา
ถ่ายไปใส่อีกด้วย
ใหญ่บ่แปะ
ไปเข้าดาว เออแหละ
จิมมี่
ไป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  ประเทศคนด่าก็คือคนด่าปัดเหี้ย เป็นสเต็ปคนนั้น เขาปัดนั่นปัดนี่ก่อน
เป่านั่นเป่านี่เบิ่งตายเจ้าของนี่นะ
เคยทูแขวจะค่อยกิน
มาเด้อเด้ออ้าวอ้าวมาก่อนมาก่อน
มาอ้าว บ่กินมะขาวนี่ทายเห็นบ่
เอาก่อนรถ
คนมันจึงผมยังแก่
เผ็ดเนาะ
แต่มันอีสานมาขม
เขาคือทางผม เขาคือเหมือนเกิด
เออ มูได้หน่อย
อ้าวว่า กันเขา
เอามามาหามากินข้าวกันเลยเออเรียก
เออยับไปเอานั่งมูนี่นั่งมูตัวนี้ฮะ เป็นไร
กินข้าวหามาหาม
น้ำตัวน่ะ น้ำหน่อยทำไง ทำไง
จองใบจองใบ
เจ้าจ้องอ้ออีมามีจ้องบายอีก
ร้านเจ้า
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปร้านเจ้าหันเอาบ่ใหญ่ เออ ไปลูก เออเยี่ยม คือบ่อวยก็มาพี่แล้วเจ้าอวยมาหนีเป็นอย่างนี่เป็นหยาดกับร้านอยู่ นี่นี่อวยมา
กินก็ร้านคนนี้บ่ได้บ่
เอา นี่เขาอยู่ในนี่ใครเอาเป็นหยาดเอา นี่มันก็ได้ตัวนี้นะมากกว่ามัน
เห็นอยู่ไหนว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ซี่
มาหรอดำน่ะ
ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดงาน
ดำหน้าคือ
หือ เขาคือ
อืมยอดเอาสิยอดฮิต
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดคะแนนตั้งใจเฮ็ด
อืมหมาหมา
เอ้าก็บ่ว่าเนาะเจ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจะตั้งใจเฮ็ด เจ้าเข้าใจว่า เฮาเฮ็ดเพื่อผลประโยชน์ เนาะบ่แม่น
เดือนวัดเจ็ดสิบพัน
แต่ป้าบ่
เป็นเบิด เออ
อย่าประกอบเนาะ
ยังคักบอกว่า
เอาตั้งเออหัวเบิดเนาะบ่ได้เอาไปส่งปะ
จำปนบ่ครับ
ป้าแล้วกินแล้วเราไม่ใช่ซอยจะห้าแล้วกิน
ฮะ
โอ้ยป่าบุญมีเรื่องก็มี
งานป้าอยู่บนป้าเฮาเฮือนเนื้อเด้ท่านเอาไปกิน
มาแล้วว่าบุญมี
ป่าเพื่อนนะกับแดงกันนี่ไปถือไปชง
จับกล่องถ่ายได้ป่ะฮะ
ต่อไปส่งแล้วหมดแล้ว
จะบ่
เอาเลยจัดตั้งกันไปส่งหมด
จะบ่กิน
กุดจี
ขอยไปเองดอกขอยไปเองขอยไปเองขอยไปเอง
ไปนำเด้อ
เปิดห้าป่าฮะ ไปเลยแล้ว
เอาขนมไปให้จะได้วัน เออสิยอมกินแล้วเพิ่นว่ายอมกิน
เบิดแบ่งให้มา
ต้องยอมแล้วว่ากินรถยอม
ไปเอา จะได้ไม่แห้งไปเบิ่งควายเบิ่งงัว
ปนก็โอ้ปน
เอามา เอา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 
แม่งยันบ่เฒ่าลงไหลงัวเขาคอกเด้อมื้อแลงเด้อ
พ่อเจ้านี่ดีล่ะ
อย่าลืมนะนี่ก็ไหลงัวเขาคอก ตัวเบิ่งกล้วยเฮาอยู่หน้าเบิ่งควันทึก
เดี๋ยวออกเมื่อพักกระเด้ายังไปเบิ่งเขาข่อยเลย
เออไปไปพักกระเด้าเบิ่งควันทึกครั้งในคอก
เออ
อย่ามันออก